สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์กลับมาพบกับปายอีกแล้ว วันนี้ปายพาคุณลูกค้านะคะมาดูรีวิวรถเข้าใหม่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ผ่อนเบาๆได้รถปีใหม่ๆ สภาพนางฟ้าคุณลูกค้า บอกเลยว่าดูในคลิปนี้นะคะ ได้รถปี 2020 ไมล์แค่ 6,000 โลด้วย บอกเลยว่าหาสวยขนาดนี้ไม่ได้แล้ว ใครอยากได้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้คุณลูกค้าค่ะได้เป็น NISSAN MARCH นะคะมาพร้อมเครื่อง 1.2S นะคะเป็นรถ Eco Car รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยคุณลูกค้าหาที่สำคัญคันนี้ได้ปี 2020 ด้วย ได้เป็นเกียร์ธรรมดาใครนะคะเป็นสายซิ่งสายแฟนนะคะอยากได้รถเกียร์ธรรมดานะคะขับสนุกคุณลูกค้าที่สำคัญขับในเมืองนะเข้าซอกเข้าซอยบอกเลยว่าดีมากประหยัดน้ำมันด้วยคุณลูกค้า 20 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ได้ปี 2020 สีดำแบบนี้คุณลูกค้าหารถสวยไมล์น้อยสำหรับคันนี้ได้ไมล์เพียงแค่ 6,000 กิโลเท่านั้นคุณลูกค้านี่ได้พร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะคะได้แม็ก RP F1 นะยางปีใหม่คุณลูกค้าค่ะทางร้านใส่ให้ครบเลยคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะออกรถง่ายๆเพียงแค่ 4,900 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าได้รถแบบสภาพนางฟ้ามากๆคุณลูกค้าหาปกติรถป้ายแดงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าใช้เงินหลัก 4-5 หมื่นถึงจะออกได้คุณลูกค้าแต่วันนี้แค่ 4,900 บาท ที่สำคัญราคาต่างจากป้ายแดงหลัก 200,000 กว่าบาทเลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆกันก่อนคุณลูกค้านี่ เป็นรถอเนกประสงค์ 5 ประตูอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำมากๆ ราคาแค่หลัก 200,000 กลางๆ เท่านั้นคุณลูกค้าค่ะด้านในนะคะ ด้านหลังของเขาสามารถเก็บของได้เยอะด้วย ใครที่เป็นนิสิตนักศึกษาคุณพ่อค้าแม่ค้านะคะอยากได้รถนะคะอีกสักคันหนึ่งอยากได้รถไว้ขนของหรือขับอเนกประสงค์คุณลูกค้าแนะนำมากๆ ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนคุณลูกค้าหาเข้าหน้าร้อนแล้วบอกเลยว่าออกมาข้างนอกครั้งหนึ่งตัวเหมือนจะไหม้คุณลูกค้าหาคันนี้บอกเลยว่าผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์แต่คุณลูกค้าไม่ต้องทนแดดทนฝนนะคะไม่ใช่สีทาบ้านคุณลูกค้าค่ะเอาคันนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูภายในของเขานะบอกเลยว่าไมล์แค่ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับคันนี้รถสวยสภาพกริบๆเลย นี่คุณลูกค้าค่ะสีภายในของเขาเป็นสีดำแบบนี้นะคะสวยหรูดูแพงมาก นี่มาพร้อมเบาะผ้าสีดำไม่เก็บความร้อนด้วยคุณลูกค้าหา นี่เดี๋ยวจะบอกว่าไมล์ 6,000 โลจริงหรือเปล่าคุณลูกค้าหาไมล์ 6,000 โลจริงๆ ใครที่ได้คันนี้ไปถ้าไม่บอกว่าซื้อมือสองมาไม่มีใครรู้แน่นอนคุณลูกค้าหาเป็นพวงมาลัยนะคะ power ด้วย ไม่ต้องเสียเวลาสาวนะคะ คุณลูกค้าหาได้เกียร์ธรรมดาขับสนุกมากคุณลูกค้าหาไม่ต้องเสียเวลารอรอบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเป็นสีดำแบบนี้สวยๆเลย นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังของเขาเบาะด้านหลังก็กว้างคุณลูกค้าคะใครเป็นนิสิตนักศึกษาอยากได้รถสักคันนะคะ ที่มีพื้นที่นะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนได้นะคะ คุณลูกค้านัดกับเพื่อนไปนั่งกันได้ 4-5 คนคุณลูกค้าค่ะแนะนำเป็นคันนี้เลยที่สำคัญผ่อนเบาๆมากผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ นี่ได้สีดำด้วยคุณลูกค้าหาลงแม็กมาให้พร้อมแล้วแบบนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ อยากได้รถที่เอาไปแล้วจบทุกอย่างคุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้ที่สำคัญรถเดิมๆเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องของเขานิดนึงคุณลูกค้านี่บอกเลยว่าสวยกริบมาก นี่นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องของเขาคุณลูกค้าหาเดิมทุกอย่างเลยป้ายเพจนะอยู่ครบนะคะน็อตไม่มีขยับกันเลย คุณลูกค้าหาเครื่องเดิมๆนิ่งๆแบบนี้นะคะ นี่คุณลูกค้าดูที่ฝากระโปรงได้ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยรถแบบสภาพนางฟ้าใครได้ไปนี่คือคุ้มมากๆผ่อนแค่ 4,900 คุณลูกค้าหาออกรถแค่ 4,900 บาทเหมือนกัน คุณลูกค้าได้รถปี 2020 ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆ คุณลูกค้าตกผ่อนแค่วันละ100 กว่าบาท ใครที่กำลังมองหารถอยู่คุณลูกค้าแนะนำคันนี้มากๆนะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้สามารถโทรเข้ามาไปได้เลยนะคะ คุณลูกค้าหาที่เบอร์นะคะ 086 ค่ะ 448 8958 นะคะหรือว่าใครนะคะอยากสอบถามรายละเอียดด้านไหนนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอยากทราบว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง คุณลูกค้าหาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะ ตั้งอยู่ถนนเลียบวารีคูขวา คุณลูกค้าหาอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตหนองจอกนะ มาได้ทุกวันเลย ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง6โมงเย็นคุณลูกค้าหาสามารถเข้ามาดูได้เลย หรือว่านัดล่วงหน้าเข้ามาได้โทรเข้ามาหาปลายได้นะคะคุณลูกค้าหา หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะคุณลูกค้าหาหรือว่า Facebook นะคะปลายล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับใครที่สนใจ NISSAN MARCH คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาของน้องๆนะเพียงแค่ 200,000 กลางๆเท่านั้นนะคะได้รถปี 2020 สภาพนางฟ้าขนาดนี้คุณลูกค้าคะใครพลาดคันนี้บอกเลยว่าหาสวยขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะปลายนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะปลายต้องขอเอ่ยคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย